ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ครัวคุณต๋อยขอบคุณมากครับ อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยโดยเด็ดขาด
ใช่แล้วครับท่านที่ชมแล้วอาจจะลืมว่าสูตรอาหารเป็นอย่างไรดูย้อนหลังได้นอกจากนั้นไปเที่ยวที่ไหนเรายังรู้ว่าร้านอาหารอร่อยอยู่ใกล้ตัวคุณที่เราแนะนำมีร้านใด
อ่า
กดเข้าไปเลยครับ อร่อยแถวนี้นะฮะในแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยของเรานะครับก็จะขึ้นเป็นแผนที่เบอร์โทรที่อัปเดตทั้งหมดเลยนะครับและเป็นร้านที่มาออกครัวคุณต๋อยทั้งหมด
ครับ ครับ
และที่สำคัญโหลดได้ทุกระบบของโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ถูกต้อง
Play Store และ App Store นะครับผม
ครับผมถูกต้อง
ที่สำคัญสุดๆไม่เสียอะไรเลยสักบาทหนึ่ง
ไม่มีเสียตังค์
คุณลูกๆทั้งหลายโหลดให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายซะ
ครับ
ถ้าท่านทำเป็นเองก็ให้ท่านก็แล้วไปแต่ถ้าท่านทำไม่เป็นโหลดให้คุณเวลาว่างอ่ะคุณเล่นมือถือคุณมีเรื่องเล่นเยอะ
ใช่
มีเรื่องราวของคุณที่อยู่ในสังคมของคุณอ่ะ
ใช่ ใช่แต่เวลาตัวท่านท่านจะได้มีเรื่องราวสนุกสนุกในสังคมนี้
อ่าเฮ้ยวัน
อ่ะถูกถูก
ใน
นี้ทำอาหารอะไร
ใช่แล้วบางทีนะเนี่ยผมพูดตรงๆไว้ในโน่นนี่นะไม่ได้มันยกยอตัวเองชมเวลาผู้ใหญ่เขาดูรายการนี้เขาก็ตลกตลกเขาก็สนุกเขาก็มีความสุขไปด้วยเพราะนั้นโหลดให้เขาซะแล้วบางทีเวลาเขาอยากจะทานโน่นทานเนี่ยเชื่อผมเถอะครับอย่ารำคาญท่าน
เขามีความสุข อ่า
ให้ท่านทานเถอะคุณยังมีโอกาสให้ท่านทานนะครับ
ครับ
ยังดีคุณมีโอกาสให้คุณพ่อคุณทานไหม
อ่า
ไม่มีแล้วครับ
หมดคุณมีไหม
ไม่มีแล้วครับ
หมดคุณมีไหมหมดผมหมดคนแรกมาตั้งนานแล้ว มันเป็นการหมดโอกาสคุณมีทำซะ
ทำซะ
ทำได้
แล้ววันนี้คุณจะได้โอกาสพิเศษอีกโอกาสหนึ่ง
มันยังไงครับคุณไตรภพ
อ๋อ
วันนี้เราจะแจกเครื่องไม่เหมือนใครเลยและคุณไม่เคยได้ยินที่ไหนผมเคยบอกเลยว่าเห็นคนที่ก็แจกเครื่องดูดฝุ่นกันสำหรับผมผมไปเมืองนอกเมืองนามาแล้วผมขำกิ้ง
พูดมา ไปที่ไหนฮะ
ฝรั่งเศส
อ๋อ
ไปที่บ้านก่อนไปดูที่บ้านก่อนแล้วเป็นไงไปฝรั่งเศสไปปารีส
ไปเจอที่ปารีส
ไม่เจอ
เอาโห
ผมแค้นใจมากคราวนี้ผมบินข้ามฝั่งไปอเมริกาเลย
โอ้โห
ท่านผู้ชมไปจนถึงนิวยอร์ก
โอ้โห ไปเจอที่ไหน
ไปเจอที่นิวยอร์กใช่ไหม
เวลาเล่นน่ะ
เล่นต่อเนื่องสิ
ใส่ใจเด็กใส่ใส่ใจเวลาเล่นผมบอกนิวยอร์กเสียงดังขนาดนั้นแล้วเสียงดังขนาดนั้นแล้ว
เจ็บมากเรา
มันยังเล่นเล่นเป็นไหมอ่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่
ผมไปจนถึงนิวยอร์ก
ไปเจอที่นิวยอร์กเลยเหรอ
ไม่เจอ อันนี้ก็ประชดประชดประชด แต่กลับมาเจอที่
เพลง
อันนี้ไม่ใช่ประชดตัดมุกคนอื่นตัดมุกคนอื่นนี่นะอ๋อเดี๋ยวก่อนพอพูดถึงตัดมุกคนอื่นขอตีอีกคนนี่เลยด้วยอีกคนอื่นชอบนักตัดมุกคนอื่นท่านผู้ชมไม่มีใครแจกเพราะอะไรรู้ไหมนี่คือ
เครื่องอะไร
เครื่องเช็ดฝุ่นอัตโนมัติ
อ่า
ทำงานได้นานถึงสองชั่วโมงคนอื่นเขาแจกเครื่องดูดฝุ่นบ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่า
เออ เออแล้วเราใช้
เราแจกเครื่อง
แจกเครื่องเช็ด
ฝุ่น
แล้ว
เราแจกเครื่องเช็ดฝุ่นท่านผู้ชมครับมันทำความสะอาดฝุ่นได้ละเอียดแล้วก็เศษผมบนพื้นแข็งๆนะฮะ
อ่า
อันนี้บอกสักนิดนึงก่อนไม่เหมาะสมบนพื้นเปียกหรือว่าพรมถ้าถ้ามีพื้นเปียกกับพรมเนี่ยใช้ไม่ได้
ครับ ครับ
ท่านเชื่อไหมบ้าๆบอๆที่เห็นอยู่วิ่งอยู่เนี่ยนะเครื่องหนึ่ง
บ้า
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
แจกทั้งหมดสิบเครื่องรวมมูลค่าทั้งสิ้นหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
เจ็ดพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาท
เจ็ดพันเก้าร้อยบาท
โดยแจกท่านผู้ชมทางบ้านเก้าเครื่องและแจกท่านผู้ชมซึ่งเป็นสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยหนึ่งเครื่อง
ครับครับ
ครับ
ท่านผู้ชมผมถามท่านจริงๆนะ
มันดีมันดีตรงไหนรู้ไหม
มันดีตรงนี้เดี๋ยวบอกก่อนท่านผู้ชมดูนะนี่อันเนี้ยท่านเกิดมาไม่เคยเห็น
อ่ะ เป็นตัวอืมเป็นเป็นตัวถู
ผมพูดตรงๆมันมันนุ่มนวลมาก
ครับ
แล้วมันจะเช็ดฝุ่นมันดูดฝุ่น
ไม่น่าเชื่อเลย
มันมีการ เห็นอ่ะเห็นป่ะมันมีการ มันเป็นเขาเรียกอะไร ภาษาเนี่ยเขาเรียกอะไรอิเล็กตรอน
เออ
มันเป็นอิเล็กตรอนกับโปรตอนมันดูดขั้วกันมันจะดูดฝุ่นเข้ามาติดที่นี่หมดเลย
เขาเรียกว่าผ้าอนุมูลอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
อ่าอ่าผ้าอนุมูลอิสระ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณอาครับ
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงแล้วก็ใช้งานได้นานสองชั่วโมงใช้เสร็จ
จริง
ชาร์จ
ไม่พอใจชาร์จเอา
ๆอ่า
ท่านผู้ชมมันดีจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้มันตลกมากเลยเพราะไอเนี้ยพอเสร็จแล้วเก่าทำไงเปลี่ยนเรามีมีมีให้เปลี่ยน
ก็เนี่ยเปลี่ยนไปเลยครับแต่อันเมื่อกี้ที่คุณโก้ไปเช็ดหน้าแล้วมาใช้ไม่ได้แล้วนะ
แจกแจกแจก อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรหน้าคุณโก้เขาไม่สกปรกขนาด
ทำไมอ่ะ
อ่า
นั้นคุณอย่าไปพูด
แต่แต่มันดีอย่างนะแม่อ่ะคือสมมุติว่าเรากำลังจะออกจากนอกบ้านเรา
อ่า นะ กำลังจะออกจากนอกบ้าน
ได้ไง
กำลังจะ
วางรูปประโยควางรูปประโยค
จะออกจากนอกบ้านยังไง
ไม่เรากำลังจะออกไปนอกบ้าน
เออ
แล้วทีนี้เนี่ยเราก็แบบว่าเดี๋ยวกลับมาจะบ้านรกสกปรก
ใช่ใช่
ทำปล่อยทิ้งไว้ได้เลย
อ๋อ กดไว้
แล้วมันวิ่งเองเหรอ
วิ่งเองและที่สำคัญคือเวลาที่เขาเดินเอ่อวิ่งไปชนอะไรแล้วแต่เ
สองชั่วโมง
เออ
ขาจะถอยหลังกลับโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
จริงเปล่า
จริงเหรอละมั้ง
อ่ะไม่เชื่อดูไม่เชื่อดู
ไหนลองดิ
อืมเร็วๆจะหมดเวลาจะชนอะไร
ถอยถอยถอย
เร็ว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 เดี๋ยว
ว่ามา
ถ้าถ้าถ้ารีบกลับบ้านไปก่อนเลย
เออนี่ท่านผู้ชมเบอร์โทรศัพท์นี่
นี่ดูฮะดูฮะปั๊บ
นี่นี่ดูดูนะอ่านอ่านไปเดี๋ยวตอนนี้
อ่า
จึงอ่าอ่าอ่า
ปั๊บอ่า เห็นนะ
จึง
เอ
อ่ะ
อ่า
อ
เห็นไหม
จึง อ่ะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวขอปิดแล้วขอพูดนิดนึงก่อนผมถามก่อนนะถามคำเดียวท่านผู้ชมมหัศจรรย์ขนาดไหน
ไม่
เออ
ผมถามท่านคำเดียวว่าเป็นท่านเป็นท่านท่านจะควักเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทไปซื้อเครื่องนี้ไหม
ใช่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 
ไม่มีทาง
อ่า
ไม่มีทางแต่นี่เขาเอามาแจกก็โทรโทรไปเถอะ
อ่า อ่า อ่า
ถ้าท่านซื้อเองถ้าท่านควักเงินแล้วไปซื้อเอง
อ่า อ่
อะไรกันนี่
า
แอนแอนแอน
เร็วปัญหาชาวบ้านมีไหมเร็ว
บอกให้นะครับไปตอบปัญหาตอบคำถามก่อนนะครับ
อ๋อเรายังไม่ได้อ่านจดหมายนะ
ยังไม่ได้อ่านเลยครับก็มัวแต่แอนแอนแอนฮะ
อ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
ยังเหรออ่ะ
ยังครับยังครับ อ่านเร็วๆเลยครับ
สวัสสวัสดีครับ
อืม
ผมนายวินัยจบข่าว
อ๋อยังยังอย่าเพิ่งรีบจบ
ผมนายวินัยครับจากสมาคมยอดผัวไทยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ผัวไทยใครๆก็รักยกเว้นเมียฤทธิ์มาก
ใช่ใช่
แถมไม่เชื่อฟังผัวไม่ฟังว่าทำไมต้อง ไม่ฟังไม่ว่ามาชอบทำร้ายร่างกายผัวด้วย
เออจริง
อ๋อ
ผัวไม่ใช่ลูกวอลเลย์บอลนะครับที่มาถึงจะตบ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 
เออ
อืม
เมียเมียรู้หรือยังหลังจากนี้ถ้าตบผัวมีโทษนะครับ
โอ้โ
มีโทษ
นี่จำ
ห
ต้องรับโทษดังนี้ฟังไว้นะครับ
ดีสมสมน้ำหน้า
ตบตบสั่งสอนผัวติดคุกหกเดือน
เออ
ตบผัวโชว์เพื่อนตบติดคุกหนึ่งปี
โอ้
ดี
โห
ตบหัวปูดติดคุกปีหกเดือน
โอ้โหติดคุกเลย
ติดคุกเลย
ติดคุก
ตบเลือดสาดติดคุกสองปี
เออ
ตบจนเจ็บสาหัสติดคุกสิบปี
เออ
และตบจนผัวตายติดคุกสิบห้าปีและที่สำคัญทุกกรณีไม่มีรอลงอาญา
ดี
แน่นอน
ผมสนับสนุนข้อตบโชว์เพื่อนครับ
เออ
ตบโชกเพื่อน
อายรู้เปล่า
อายเขา
ตบโชว์เพื่อนนะไม่ดีเธออย่าทำเลยอ่านี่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 โทรศัพท์มาได้เลยครับเครื่องเช็ดฝุ่นอัตโนมัติทำงานได้นานถึงสองชั่วโมง
อ่า
อ่ะครับ เขาทำเสียงดังโชว์เพื่อนครับ
นี่เจ็บไหม
เจ็บครับ
ชื่ออะไรเรา
ชื่อสมชายครับ
เมื่อก่อนเป็นชื่อเป็นอะไร
เป็นณเดชน์
แล้วทำไมเปลี่ยนกลับมาเป็นสมชาย
โดนตีบ่อยครับ
ตีบ่อยดีมาก
ไปไปไปตี
ณเดชน์และสมชายอย่าลืมเครื่องนี้ดีมากเครื่องเช็ดฝุ่นอัตโนมัติเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในนี้ซื้อเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องซื้อลืมไป
โทรเลยโทรเลย
โทรเลยครับโทรเลยหมายซื้อเลยซื้อเลย นี่
คน
นี่
คนอะไรมาตีตัวเอง
ทำ ทำงานมาไม่ได้เอาไหนเลย พักตรงนี้สักครู่เพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวหมายมันยังหมั่นไส้อยู่มันมันไอ้ไอ้นะ
แอ น แอนแต่ อย่าอย่าครับเดี๋ยวกลัวคุณครูเจ็บ
ฮะ ดีเนี่ยนักเรียนดีดี
แอ นแอ นแอนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พักสักครู่เดียวครับ น้ำพริกตาแดงแมงดาครับ มันเป็นรสเฉพาะตัวรสชาติที่ไม่มีใครเหมือน
ได้เป็นแต่มันหอมมากเลยนะ
หอมมาก อร่อยจริงๆ
กลิ่นมันมีเสน่ห์นะคือรู้ได้กลิ่นปั๊บรู้เลยว่าอันนี้แมงดา
ท่านผู้ชมทางบ้านถ้าตอนนี้น้ำลายท่านไหลออกมา โทษกันไม่ได้นะครับ ครัวคุณต๋อย
ติดตามเรานะครับหลังออกอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับผู้ชมครับทาง BornTvOfficial นะครับกด subscribe ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหพูดภาษาอังกฤษเพราะเลย subscribe นะครับผม Yes born
อย่าลืมนะครับ BornTvOfficial กด Subscribe แล้วคุณจะเข้าถึงเราทุกเวลาที่คุณต้องการเรานะฮะมาแล้วกดเลย
BornTvOfficial นะครับผมกด subscribe ตรงนี้เลยกดสิครับกดยังกดดีมาก
ที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆนะครับเชื่อผมว่าผมทำคนเดียวก็ได้รายการคนเดียวก็พอแล้วคนเดียวสั้นๆแต่โอ้
Subscribe ครับ
เออ
BornTvOfficial ครับ
โอ้โหตรงนี้
ตรงนี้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 
ตรงนี้ คนเดียวสั้นๆ โอ้
น้ำชาไหมฮะ